สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์ mov นะคะเป็นไฟล์ mp4 ค่ะซึ่งถ่ายมาจากโทรศัพท์ iphone นะคะ ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ค่ะเสร็จแล้วให้พิมพ์เข้าไปว่า mp4.to นะคะ แบบนี้นะคะ mp4.to นะคะเสร็จแล้วก็กดแป้น Enter นะคะก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ของ mp4.to ค่ะ ในที่นี้เราจะแปลงไฟล์ mov นะคะเป็นไฟล์ mp4 ค่ะจะได้ตรงนี้นะคะ mov เป็น mp4 ค่ะเราก็ทำการคลิกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการแปลงไฟล์ mov เป็นไฟล์ mp4 นะคะเราก็แค่1นะคะในการแปลง mov เป็น mp4 เนี่ยให้ลากและวางหรือคลิกพื้นที่อัปโหลดของเราเพื่ออัปโหลดไฟล์ก็ได้นะคะก็คือเราสามารถคลิกที่ตรงนี้นะคะเพื่อเลือกไฟล์นะคะในที่นี้จะลอง drag and drop มานะคะคือลากคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากมาวางปล่อยเมาส์เลยค่ะ เมื่อเราอัปโหลดไฟล์เข้ามาแล้วนะคะไฟล์ของเราก็จะเข้าสู่คิวค่ะแล้วก็เครื่องมือของเว็บไซต์เขาก็จะทำการแปลงไฟล์ mov ของเรานะคะให้เป็นไฟล์ mp4 ทีนี้เราก็ทำการรอสักครู่นะคะจะช้าหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของเครื่องของเราแล้วก็ ขนาดของไฟล์ของเราด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ 100% ค่ะ เมื่อทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทางโปรแกรมเขาก็จะทำการเริ่มการแปลงให้เราค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดและประเภทการแปลงและขนาดของไฟล์นะคะอาจจะใช้เวลา3วินาทีหรือนานถึง1ชั่วโมงก็ได้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะระบบก็ได้ทำการแปลงไฟล์จาก mov นะคะเป็นไฟล์ mp4 เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้นะคะโดยที่ Copy link ตรงนี้นะคะหรือว่าจะคลิกที่แชร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ในที่นี้นะคะจะดาวน์โหลดลงไปเก็บไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะคลิกที่ zip ไฟล์นี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ zip ไฟล์เหล่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะทางระบบเขาก็จะ ทำการ ดาวน์โหลดนะคะ zip ไฟล์แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดให้กับเราค่ะ รอสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะไฟล์ zip นะคะเราก็คลิกที่รูป ลูกศรสีดำนี้นะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะคะก็จะอยู่ตรงมุมด้านล่างซ้ายนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะลองคลิกที่แสดงในโฟลเดอร์ค่ะ ก็จะได้ไฟล์ zip มาแบบนี้นะคะ ให้เราทำการคลิกเมาส์ขวานะคะ แล้วก็แตกไฟล์ zip ของเราลงที่เครื่องของเราเลยค่ะ แยกไฟล์ลงที่นี่นะคะ เป็นไฟล์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ mov นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไฟล์ที่เราแปลงเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราแตกจากไฟล์ zip ไฟล์นี้นะคะ สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ